ลูกอย่างน้อยเดี๋ยว
เอามื้อนี้ไปใส่สิ่งให้เบาเบิ่งเด้อ
เป็นจังได๋
อ่า ตอนนี้เรากำลังสิออกไป
กำลังดื้อ
ฮอดปีปลายแล้วเด้เนาะ
อุดมไซเนาะ
สองปีไป
เดินทางไปอุดมไซ
เอาไปว่ะ
อ่า ไปเฮ็ดเวียกเนาะหลายแขวงภาคเหนือ
เออรุ่นเดียวกับเลโอ
เนาะ เออ
มีอุดมไซหลวงน้ำทาแม่นบ่แล้วก็บ่อแก้ว
น้องโย บ่แม่น
ฮะ เอ้าคือว่าเมื่อกี้
ไปไหน
สิ่งว่าสิไปอุดมไซหลงท่าบ่แก้วซั่น
เอ้าโอ้เมื่อกี้เขาก็สิขึ้นแผนนั่นบ่
เอาไม่เอาไม่ไอ้ไอ้ไอ้
เออไปไสอ้อสิไปไสมุกมุก
ไปไป
เอามุกว่าสิไปไส
ตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไป Laungprabang ไซยะแล้วก็อุดมไซเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามเบิงไปน้ำกันเด้อตอนนี้เขากำลังเดินทางอยู่บ่เว้าดังย่านเมารถนี่นะ
เจ้าเนาะสบายดีทุกคนที่ว่าเข้ามาก็ขอขอบใจเด้อที่เข้ามาตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปทางภาคเหนือของสปปลาว ก่อนจะไปก็มาแวะรับประทานอาหารกันก่อนเจ้า
อู้ฮานนี่มันมีอันนี้เนี่ย
นั่นแหละมวยเปิดน้ำน้อยนี่
อุ้ยแซ่บอุ้ยเดี๋ยวซีมก่อนจะมา
อาริมาโตะ
ฟังกินกับฮูแล้ว
เมื่อวานไปกินลาบฟานเขาเจ้าใส่แป้งนัวจนขาจนลอย
กินอยู่ใส่
กาจอง
อยู่เพื่อนอัน
กาจองต้องเข้า
นี่หนองชวนไอ้หน่อยได้ไป
ได้ได้เฝอ
ฟานเขาเอามาแต่ผงสลีน
โอ้บ่จำเป็นปรุง
เฮียอยู่มันมันบ่มีแป้งนัวหลายอะนะ
เออเขา
บางห่านนี่นัวโพด
เขาก็สัมผัสได้เนาะว่ามันนัวแป้งนัวหรือว่านัวกระดูก
จนสิวินหัวนะ
อันนี้เขาลูกค้าเราเรากระดูกเราเป็นเจ้าของ
หอย
เจ้าเจ้าของห้างเขาเจ้า
เจ้าเนาะเราก็มาแวะกินเฟอ มาแวะกินเฟอรับประทานอาหารกินอิ่มท้องอิ่มไส้ก่อนจะออกเดินทางกองทัพต้องเดินด้วยท้องซั่นเด้เพิ่นว่า ตอนนี้ก็มาแวะกินเฟอฮอดวังเวียงแล้ว ตอนฮอดทางด่วนบ่ได้ถ่ายเนื่องจากว่าฝนตกบรรยากาศค่อนข้างมืดอึมครึมก็เลยบ่ได้ถ่าย ฉะนั้นมาฮอดตอนนี้ก็เริ่มก็ฝนก็ยังตกอยู่แต่ว่ามาแวะกินเฟอ กินเฟอกินข้าวเปียกอยู่เมืองวังเวียงแล้วก็จะเดินทางขึ้นภูเก้าหลักไปทางเหนือของวังเวียงหรือว่าขึ้นภูเก้าหลักไป Laungprabang จากนั้นพวกเราก็จะเดินทางต่อไปแขวงไชยบุรีบ่แน่ใจว่าแขวงไชยบุรีบรรยากาศเป็นจั่งใดแต่ว่าบังเอิญมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามื้อนี้มีงานประเพณีบุญช้างบุญช้างประจำปีของแขวงไชยบุรี แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้จัดเฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการคือทุกๆปี เพราะแม่นยังย้านมีการระบาดพยาธิอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาใกล้จะขึ้นภูเก้าหลักแล้ว บรรยากาศก็ยังมืดฝนก็ยังค่อยๆตกอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่แต่ว่าพวกเรามาแวะเติมอ่ากาแฟอยู่ปตท.ก่อนจะออกเดินทางขึ้นภูเก้าหลัก ตอนนี้ก็มาฮอดกาสี ฮอดกาสี เมืองกาสีก็เป็นเมืองหนึ่งที่ว่ามีอ่าทิวทัศน์ธรรมชาติงามหลาย ບັນຍາກາດກະພູຜາປ່າໄມ້ຂຽວສົດອຸດົມສົມບູນ ກໍເປັນເມືອງໜຶ່ງທີ່ວ່າໜ້າສົນໃຈ ໜ້າທ່ອງທ່ຽວ ໜ້າຊົມ ແຕ່ວ່າສະຖານທີ່ເພິ່ນກໍຍັງມີຫຼາຍໆບ່ອນຍັງບໍ່ໄດ້ຖືກ ອ່າ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖືກ ອ່າ undiscovery ยังบ่ได้ถูกค้นพบ หรือว่ายังยังยังเป็นแบบออร์แกนิก ยังบ่ได้มีการตกแต่ง ก็ยังธรรมชาติอยู่ ถ้าผู้ใดต้องการสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นก็เมืองกาสีคิดว่าต่อไป อาจจะลองจากวังเวียงจากวังเวีเพราะว่าถ้าหากทาง เพราะจากกาสีขึ้นมาภูเก้าหลักท่านก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้แหละ ก็จะเห็นภูหมอก ภูหมอกทิวทัศน์สัมผัสกับความหนาวอยู่เทิงภูสูงสุด
เอามุกบ่มาว่ะ
เก้า กิโลจากตีนภูฮอดเทิงภู ถึงแม้นว่าทางถนนทางจะอาจจะทุรกันดารพอสมควรจะเป็นจั่งใดก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะ
สั่น
ก็จะมีจุดชมวิวหลายๆจุด แต่ว่าจุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าสามารถเห็นวิวกว้าง และก็สามารถสัมผัสหมอกและก็ความหนาวได้สุด มันอยู่ระหว่าง
โอ้ มุมนี้งาม
กลางของ Laungprabang กับอ่าแขวงเวียงจันทน์ เมืองเชียงเงินเนาะ อยู่เมืองเชียงเงิน อยู่ระหว่างกลางภูในนี้เป็นภูระหว่างกลางเมืองเชียงเงินกับแขวงเวียงจันทน์ กะจะเห็นบรรยากาศน้ำหมอกแบบนี้เป็นภูทะเลหมอกแบบนี้แหละจะงามหลายถ้าหากว่าผู้ใดมีกล้องที่ว่าเลนส์ใหญ่ๆ แต่ว่าถนนหนทางค่อนข้าง โอ้โหบ่ให้พรรณนาเลย ถ้าจะขึ้นมาต้องเช็ครถกวดสภาพรถให้มั่นใจก่อนเนาะ เพราะว่าสภาพเราบ่ฮู้ว่ามันจะมีหยังเกิดขึ้น บางทีมันก็มีแลนด์สไลด์ก็อันตรายพอสมควร พวกเราก็ก็ได้ค่อยๆมาเจ้า ถึงภูนี้จะมีฟ้าลมประมาณนี้ตลอดปี แล้วก็อากาศจะหนาว ปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบ สิบ องศานี่แหละ ตอนพวกเรามานี่ สิบ องศาบ่บ่แน่ใจเท่าใด แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะหนาวเหลือเกิน
โอ้งามหลาย
เกือบจะมีหิมะตกพู้นแหละ แต่ก็บ่ตกเนาะ คันว่าตกก็บ่ฮู้มันแฮ่งจะหนาวกว่านี้
เอาสิ
ผมเป็นใคร
ถ่ายวิดีโอเอา
เออตอนนี้พวกเราก็มาฮอดอันน่ะภูเก้าหลักแล้วตอนนี้หมอกหลายหลายตอนนี้หมอกเย็น เย็น
โอ้ งามอีหลีงามงามงามหลาย งามหลาย งามหลาย งามหลายภูหมอกเอ้ย หนาวแท้
ໂອ້ ບໍ່ໄຫວ ອາກາດໜາວຫຼາຍ ອາກາດໜາວຫຼາຍ ພວກເຮົາມາຊົມວິວໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຈະເດີນທາງໄປສູ່ແຂວງໄຊຍະບູລີ ຈາກນີ້ໄປແຂວງໄຊຍະບູລີກໍອາດຈະໃຊ້ເວລາປະມານ ສອງສາມ ຊົ່ວໂມງນີ້ແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍຮູ້ສຶກວ່າຈະມາຮອດເຂດແດນເມືອງໄຊຍະບູລີ ແຂວງໄຊຍະບູລີແລ້ວເນາະ ບາດນີ້ກໍຈະໄປຊອກຫາບ້ານພັກໄປເຊັກອິນແຂວງ ເບິ່ງວ່າບ້ານພັກແຖວໃດໜ້າສົນໃຈ ເພາະກໍບໍ່ໄດ້ມາແຂວງນີ້ເປັນເວລາປີກວ່າໆແລ້ວ ກໍຖືວ່າເປັນຄົບຮອບປີຕັ້ງແຕ່ລັອກດາວມາ ກໍບໍ່ໄດ້ເດີນທາງມາເນາະ ແລະນີ້ກໍເປັນອີກຄັ້ງໜຶ່ງຂອງປີນີ້ ປີຜ່ານມາກໍຖືວ່າຄົບຮອບປີພໍດີ ປີກາຍກໍມາຊ່ວງປະມານເດືອນສອງນີ້ແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດແຂວງໄຊຍະບູລີ ຊົມບັນຍາກາດແຂວງໄຊຍະບູລີແລ້ວກັນ ຖ້າຜູ້ໃດໄດ້ເຂົ້າມາກໍຢ່າລືມກົດເລີຟ ກົດໄລ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໄດ້ເດີ້ ຂໍຂອບໃຈ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
ພະຍາຍາມນອນໃຫ້ຄຸ້ມເດີ້ມື້ແລງນີ້ ນອນແຕ່ເວັນເລີຍ ນອນແຕ່ເວັນ ນອນແຕ່ເວັນ.